สวัสดีครับพบกับทอม TBT Moto ครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันครับครั้งล่าสุดที่ผ่านมาครับทาง TBT Moto นะครับได้ส่งรถเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยทั้งหมด สอง คันนะครับเป็นรายการ Honda ซี บี อาร์ Trophy นะครับที่สนามช้าง นะครับหรือว่าบุรีรัมย์นั่นเองนะครับสนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์นะครับ มีทุกข์มีสุขมีสมหวังแล้วก็มีผิดหวังนะครับในทุกๆการแข่งขันนะครับก็จะมีผู้ที่สมหวังและก็จะมีผู้ที่ผิดหวังนะครับ สำหรับร้าน TBT Moto นะครับเราลงแข่งขันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับมีรุ่น ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ นะครับแล้วก็มี ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ นะครับ สำหรับที่สมหวังนะครับก็เกินความคาดหมายสำหรับ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ นะครับก็ได้โพเดียมมานะครับเป็นรางวัลอันดับที่สามนะครับในรุ่นกรุ๊ป B เพราะเนื่องจากว่า ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ เนี่ยทางร้าน TBT Moto เนี่ยเพิ่งจะรับเข้ามาแล้วก็มาตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับยังไม่ได้มีการทำเครื่องใดๆแล้วก็เป็นรถ standard เอาง่ายๆนะครับแล้วก็แค่เปลี่ยนยางนะครับเข้าสู่สนามการแข่งขันเลยแล้วก็ได้โพเดียมนะครับเป็นรางวัลที่สามนะครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้รางวัลจากรายการการแข่งขันครั้งนี้เพราะรายการการแข่งการแข่งขันครั้งนี้ของ Honda เนี่ยเป็นรายการที่กฎกติกาเนี่ยย่อมย่อมลงมาจากการแข่งขันระดับประเทศนะครับหรือที่ตอนนี้ที่เขาเรียกกันก็คือแพน บี หรือว่า โอ อาร์ นั่นเองนะครับในการแข่งขัน มอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์นะครับระดับประเทศนะครับสำหรับ ซี บี อาร์ Trophy ตัวนี้ ย่อมลงมานะครับกติกาเหมือนกันแทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่อาจจะอ่อนกว่าหน่อยนึงนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ในเรื่องของรายละเอียดการทำรถจะเป็นใน standard ของการแข่งขันทั้งหมดนะครับ สำหรับทีนี้ครับ ผลการแข่งขันของ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ น่าเสียดายมากนะครับเนื่องจากว่าทาง นักแข่งของเรานะครับประสบอุบัติเหตุนะครับก็ล้มนะครับที่ โค้งขวา ที่โค้งแปดของช้างนะครับเนื่องจากว่า ลื่นน้ำมันเครื่อง นะครับ มันก็โทษใครไม่ได้นะครับก็คือมันมันเป็นการแข่งขันแล้วนะครับแล้วมันก็มีความ ความดุเดือดการแข่งขันมันทำให้แบบมันมีการช่วงชิงต่างๆนานานะครับแล้วก็สภาพ track ในวันนั้นก็คือไม่เอื้ออำนวยสำหรับเจ้า ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ นะครับจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับล้มนะครับเป็นดังสภาพนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผม นะครับแต่ในในส่วนตรงนี้นะครับผมจะบรรยายไปเรื่อยๆก็คือว่า ผมจะเล่าถึงในเรื่องของการ ดูสภาพนะครับว่าโหมันดูน่าน่าน่ากลัวจังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่อที่บุบนะครับหม้อน้ำนะครับที่ มีรอยหักนะครับผม อ่าเป็นต้นนะครับพักเท้าหักนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เนี่ยครับแฮนด์นะครับ มีแฮนด์หักนะครับแล้วก็ชุดสีเนี่ยด้านขวาเนี่ยก็คือพอดีได้ได้ถอดออกไปแล้วเพราะว่ามันแตกละเอียดยับไปเลยฉะนั้น ยังมีร่องรอยนะครับทางแถบด้านขวานะครับทั้งหมดก็คือมีการล้มนะครับแล้วก็แฮนด์นะครับก็ยังหักเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้มีร่องรอยอยู่เลยนะครับ ประกับแฮนด์นะครับแต่ส่วนในเรื่องของปั๊มเบรกต่างๆนะครับพอดีเนื่องจากว่าเราก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะสูญหายนะครับจากการขนส่งต่างๆนะครับเราก็มีการถอดชิ้นส่วน บางอย่างนะครับที่มีความสำคัญนะครับออกออกไปทีนี้ครับผมจะเล่าถึงใน ความน่ากลัวในการในการขับขี่ในสนามกับบนถนนเนาะจริงๆอ่ะคือการล้มอ่ะมันก็ไม่แตกต่างกันนะครับแต่ในการล้มในบน track หรือบนสนามที่มันเป็นระดับมาตรฐานเนี่ย คือพอมันล้มไปแล้วครับมันไม่มีอะไรมากระแทกตัวเนาะ เนี่ยดูสภาพแบบนี้นะครับ นักแข่งของผมนะครับหรือว่านักขับขี่ของคันนี้ครับหรือเจ้าหนึ่งของเราเองเนี่ย ไม่ได้มี ร่องรอยนะครับหรือบุบสลายแต่อย่างใดนะครับยังมาทำงานได้ตามปกตินะครับผมแต่ว่าในส่วนของความเสียหายของรถนะมันก็กระแทกกับหินกับทรายกับอะไรนะครับแต่มันไม่ได้กระแทกกับเช่นรถยนต์รถสิบล้อ barrier นะครับฉะนั้นจะเห็นได้ว่าความปลอดภัยในการขับขี่บนพื้น track ในสนามเนี่ยมันมีความ มันมีความปลอดภัยที่สูงมากนะครับถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับการอยากวัด performance ของรถเนี่ยผมแนะนำนะครับรณรงค์เลยดีกว่าว่าอย่าไปแข่งกันบนหลังถนนเลยนะครับมาแข่งกันในสนามแข่งขันดีกว่านะครับทางตรงสนามบุรีรัมย์เนี่ยโหยาวเป็นเมตรนะครับต้องมานั่งไล่สเตอร์กันอีกต่างหากฉะนั้นใช้กันไม่หมดแน่นอนถ้าหากมีโอกาสเนี่ยก็อยากจะแนะนำนะครับแล้วก็เชิญชวนนะครับไปลองขับในการแข่งขันที่เขาเรียกว่า Track Day นะครับในทุกๆแบรนด์ในทุกๆรุ่นนะครับในของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์รถ ค่ายญี่ปุ่นค่ายยุโรปนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่า Track Day นะครับสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมของเขาได้เลยแล้วก็นำรถของต้นตัวท่านเองเนี่ยไปทดสอบสมรรถนะที่ท่านอยากลองได้เลยอ่ะทีนี้นะครับ จะมาดูว่า แนวทางนะครับในการที่เราจะซ่อมนะครับสิ่งที่เวลาถ้าสมมตินะครับไม่ว่าจะเจอบนในบน track นะครับที่มันล้มไปแล้วนะครับหรือว่าจะบนถนนก็แล้วแต่นะครับสิ่งแรกที่เราควรจะต้องเช็คความเสียหายนะครับหนึ่งเลยนะครับดับสวิตช์นะครับ off รถทั้งหมดก่อนนะครับตั้งรถให้ตรงนะครับพอตั้งรถให้ตรงเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ประเมินความเสียหายก่อนนะครับสิ่งแรกที่ต้องดูเลยนะครับหนึ่ง หม้อน้ำแตกไหมมีน้ำรั่วหรือเปล่านะครับ สองนะครับมีร่องรอยของน้ำมันเครื่องที่มีการหยดออกมาจากเครื่องยนต์หรือไม่นะครับเพราะว่าของเหลวที่อยู่ในรถเนี่ย มีความสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าตัวระบายความร้อนตัว หล่อลื่นที่เป็นเครื่องยนต์ข้างในนะครับฉะนั้นถ้าหากเราตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับว่าเครื่องยนต์นะครับ กับหม้อน้ำนะครับถ้ารถท่านใดมีมีหม้อน้ำ ก็ให้ตรวจสอบนะครับว่าร่องรอยความเสียหายดังกล่าวเนี่ย มีรอยรั่วไหมถ้าหากไม่มีรอยรั่วอ่ะโอเคพอไม่มีรอยรั่วปั๊บเราก็ควรจะมาเช็คนะครับคือเขาเรียกว่าเช็คระบบเบรกครับ ระบบเบรกแต่ว่าอันเนี้ยอย่างเงี้ยครับคือสมมติมันมาอย่างเงี้ยเนาะเราเช็คระบบเบรกก่อนเอ๊ะมันเบรกได้ไหม อ่ามันแตะเบรกได้ไหมมันไปต่อได้หรือเปล่านะครับทั้งเบรกหน้าเบรกหลังนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าจุดส่วนควบจุดส่วนควบของมันก็คือชุดด้านหน้าชุดด้านหน้าเนี่ยมีความเสียหายมากน้อยเพียงใดมีองศาที่ปรับเปลี่ยนไปหรือเปล่าอ่าเป็นต้นนะครับอ่าพอเราตรวจเช็คเราเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็ไล่ detail ลงมาดูครับว่าพักเท้าหลังอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยครับพักเท้าหลังเนี่ยมีร่องรอยของการหักนะครับแต่ปั๊มเบรกยังสามารถใช้งานได้อยู่อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ คืออ่าพวกส่วนสรีระของพวกท่อต่างๆนะครับที่มีรอยบุบต่างๆคืออ่าไม่ต้องยังไม่ต้องสนใจใน step แรกแต่ step แรกที่เราให้ความสำคัญก็คืออย่างที่บอกครับว่า เกี่ยวกับเครื่องยนต์ครับถ้าเครื่องยนต์สตาร์ทติดได้หรือเครื่องยนต์ที่ไม่ได้มีร่องรอยของอ่าของเหลวที่ไหลออกมา มันก็ การซ่อมแซมเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ยุ่งยากนักนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับทางผมเองเนี่ยได้มีการตรวจสอบในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่า ส่วนของเครื่องยนต์ไม่ได้มีความเสียหายใดๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นการล้มเป็นการล้มสไลด์นะครับแล้วมันไม่ได้มีอะไรไปกระแทกอย่างที่ผมบอกนะครับว่าในสนามมันไม่มีอะไรกระแทกครับแล้วมันก็มีแต่แต่อะไรที่จะมารองรับมันอยู่แล้วอันเนี้ยวิ่งล้มความเร็วเท่าไหร่นะอาจารย์หนึ่งโค้งหนึ่งวิ่งมาเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยประมาณร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดร้อยสามสิบนะครับแล้วก็ล้มนะสไลด์โค้งนะครับฉะนั้น โค้งแปดอ่ะ
ไอ้ล้มรอบแรกร้อยยี่สิบกว่าร้อยแปดแล้วพี่โค้งแปดไปโค้งเก้าประมาณร้อยสามสิบ
อ่า คือความเร็วสูงสุดที่น้องหนึ่งขับนะครับอยู่ที่มันในการเข้าโค้งอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบนะครับฉะนั้นร้อยสามสิบล้มนะครับเห็นไหมครับว่าเมื่อล้มใน track แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีความเสียหายที่อันก่อให้เกิดคือเหมือนแบบโหจะต้องยกเครื่องใหม่หรืออะไรอย่างนี้เลยฉะนั้นมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับการวิ่งใน track แต่ทุกอย่างนะครับล้อสองล้อนะครับมันคือแค่ไม่มีขาตั้งมันก็ล้มแล้วนะครับฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับแม้แต่ตัว เจ้าน้องหนึ่งเองเนี่ยก็มีชุด safety นะครับที่เขาเรียกว่า Racing Suit นะครับที่เอาไว้กันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ล่าสุดก็คือไปตรวจจากโรงพยาบาลมาเรียบร้อยนะครับก็เป็นแค่รอยฟกช้ำนะครับที่มีรอยจ้ำเบ้าเหมือนคนล้มคนล้มครับก็มีรอยจ้ำเบ้าก็มีการช้ำนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะหมวกกันน็อกเองนะครับชุดเอยถุงมือรองเท้าครบเครื่องฉะนั้น การขับขี่นะครับอย่าประมาทในเรื่องของเอ่อการเอ่ออย่ามัวแต่ไปแต่งแต่งแต่แต่งแต่รถ แต่งแต่งคนด้วยก็ได้นะครับฉะนั้นความสำคัญของคนเนี่ยมีส่วนมีส่วนสำคัญมากนะครับ คือรถเนี่ยมันหาอะไรได้ แต่ถ้าเป็นคนเนี่ย มันหาอะไรทดแทนอ่ะไม่ได้นะและยิ่งแก่ๆอย่างผมอย่างนี้นะถ้าเป็นล้มแบบ เจ้าหนึ่งนี่โอ้โหอะไรเทียมนี่ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะอ่าทีนี้นะครับในการ ที่เราจะแก้ไขนะครับ ในจังหวะแรกเราก็คือเรากำลังจะรีบิวนะครับคืนสู่สภาพเดิมก่อนในเบื้องต้นนะครับก็คือเราเห็นแล้วแหละอ่ะแฮนด์หักนะครับเดี๋ยวเราก็จะซื้อแฮนด์มาเปลี่ยนนะครับผมอ่าเครื่องยนต์ไม่ได้มีความเสียหายใดๆนะครับก็จะมีแค่ตัวเขาเรียกว่ารูระบายความร้อนของหม้อน้ำที่มันมีการหักนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะเชื่อมนะครับแล้วก็ ทำกลับมาให้สมบูรณ์ได้เลยนะครับในบนโลกใบนี้นะครับ ในบนโลกใบนี้นะครับในเรื่องของแฟริ่งเองนะครับมีรอยถลอกต่างๆนะครับมันสามารถที่จะโป๊เก็บงานทำทุกอย่างได้หมดสติ๊กเกอร์ถลอกนู่นนี่นั่นนะครับเก็บได้หมดค่อยๆเก็บกันไป แต่ในโลกใบนี้ครับผมจะบอกเลยว่ารถทุกคันนะครับ ไม่มีคันไหนที่ซ่อมไม่ได้ นะครับแต่คนนะครับซ่อมไม่ได้ฉะนั้นต้อง save ตัวเราเองด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเวลาทุกการขับขี่ทุกบนท้องถนนนะครับ หมวกกันน็อกนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับถุงมือการ์ดนะครับใส่เถอะครับแม้มันจะร้อนนะครับแต่เนี่ยพอเมื่อมันมีการประสบเหตุที่เกิดขึ้น เห็นไหมครับว่าเรายังสามารถที่จะมายืนอยู่ได้ในในจุดจุดนี้เอาหนึ่งมาโชว์หน่อยนี้ว่าเป็นไงบ้างนี่คนที่ เกิดประสบประสบประสบอุบัติเหตุนะครับลื่นกล้วยนะครับลื่นน้ำมันนะครับอ่า อ่าจะสอบถามหน่อยเป็นไงบ้างตอนนี้อาการ
ก็
สมประกอบสามสองดีไหม
มี ก็ครบทุกส่วนพี่แต่มีรอยฟกช้ำแปดจุดเท่านั้นเองพี่ใช่
อ่ารอยฟกช้ำแปดจุดนะครับเป็นไงครับแหยงไหมหรือว่าจะเอาต่อ
ต่อครับพี่แต่ตอนนี้สภาพจิตใจยังไม่ค่อยแข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่ใช่
อ๋อ โอเคพอดีน้องใจบางนิดนึงครับเพราะว่าหญิงไม่รักไม่ได้เกี่ยวกับรถอ่าโอเคทีนี้ใจมันสู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้นะก่อนที่จะมาเป็นสภาพนี้นะครับ อ่าไปไปพักได้ ก่อนที่รถจะมาเป็นสภาพนี้นะครับน้องมีการล้มทั้งหมดสองครั้งในการแข่งขันนะครับ การแข่งขันก็คือครั้งแรกนะครับมีการล้มไปแล้วนะครับแล้วก็คือด้วยทีมช่างคุณภาพนะครับจากร้าน TBT Moto นะครับก็ประกอบไปด้วยทีมช่างครับพี่โย่งนะครับพี่โย่งของทีมเทคนิคของเรานะครับแล้วก็รวมถึงทีมงานที่ครับที่เข้ามา ไปในงานในวันนั้นนะครับที่เป็นในนาม TBT Moto Racing ทั้งหมดเนี่ยก็คือผนึกกำลังนะครับเพื่อจะรีบิวนะครับ รถที่ล้มไปนะครับให้สามารถที่เขาเรียกว่ากลับมาสู่ในการแข่งขันได้ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงถือว่าแบบยอดเยี่ยมมากนะครับผมก็ ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเพราะผมก็เป็นคนที่ลงไปในพื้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 นเพในการที่ ซ่อมด้วยนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นถ้าพูดตรงๆมันก็เป็นประสบการณ์นะแล้วก็เป็นอะไรที่ ออพอเห็นรถกลับมาแล้วสามารถที่จะทำให้น้องเนี่ยขับต่อได้ในรอบที่สองเนี่ย เราดีใจมากเราดีใจมากแล้วแบบแบบเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วแม่งโหแบบจับมือกับพี่โยงเลยแบบเฮ้ยสุดยอดเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ปรากฏว่าเนื่องจากว่าก็มันไม่ใช่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากนักแข่งขันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้โทษดีกว่าเราไม่โทษสนามไม่โทษอะไรเราอาจจะดวงไม่ดีเองเนื่องจากว่าเราดันไปเหยียบน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับรถที่ไปวิ่ง track มาก่อนหน้านี้นะครับแล้วพอดีเขาเคลียร์ไม่เขาเคลียร์ไม่ทันแล้วเขาเคลียร์ไม่หมดปรากฏว่าเจ้าน้องหนึ่งเนี่ยวิ่งใน line racing นะครับเป็น racing line แล้วก็ไปทับในในแผลเดิมของที่เขาเก็บไม่หมดมันก็เลยทำให้ล้อเนี่ยดีเหยียบน้ำมันแล้วก็ลื่นล้มพับลงไปเป็นครั้งที่สองเราก็เลยอพอเรามาเห็นสภาพแล้วเนื่องจากว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เรานำไปเนี่ยที่เอาไปแก้ไขเนี่ยปรากฏว่าแฮนด์เราก็หมดเราก็ไม่สามารถที่จะ หาแฮนด์ได้ทันในการแข่งขันในรอบต่อไปน้องก็มีอาการฟกช้ำนะครับเราก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะเอ่อเขาเรียกว่า retire จากการแข่งขันก่อนที่จะเป็นการแข่งขันจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับแต่ เจ้ารถคันนี้ครับ น้องทำอยู่ในระดับ pole อันดับ หนึ่งในสาม นะครับตั้งแต่การทดสอบสนามนะครับตั้งแต่วันศุกร์วันพุธวันเสาร์นะครับที่ผ่านมา น้องวิ่งอยู่ที่สองนาที best lap อยู่ที่สองนาทีสี่วินะครับสำหรับสองร้อยห้าสิบ Double R คันนี้นะครับผมก่อนที่จะอ่ะเกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับเท่ากับว่า ผลเป็นที่น่าพึงพอใจมากสำหรับทำนะครับเพราะเนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับยังเป็นเครื่อง standard อยู่นะครับก็มีเพิ่มเติมในแค่ option ของ part ภายนอกเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็บวกมาบวกกับประสบการณ์ของนักแข่งขันนะครับที่เขาสามารถทำได้ดีก็ผมเป็นที่น่าพึงพอใจมากครับนะครับสำหรับเรื่องรถนะครับเดี๋ยวเราจะไล่เก็บกันไปตาม step นะครับแล้วก็อาจจะมีเพิ่มของแต่งด้วยนะครับอาวุธลับของเราเดี๋ยวจะกำลังจะนำเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมฝากติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับว่าหลังจากที่รถเป็นสภาพนี้นะครับจะกลับมาใช้ไรแบบไหนแล้วเพิ่มเติมอะไรลงไปในเจ้ารถ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ บ้างสำหรับวันนี้นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะว่าความปลอดภัยเป็นยังไงแล้ว riding gear ที่เราต้องใส่มันควรต้องมีไหมเรื่องของการเช็คในเบื้องต้นเวลาถ้าเราเกิดอุบัติเหตุจริงๆหน้างานเราควรต้องเช็คอะไรในเบื้องต้นก่อนนะครับแต่เมื่อกี้ผมลืมไปเนาะจริงๆแล้วอ่ะคือพอเราล้มเสร็จแล้วอ่ะเราควรต้องดูดูตัวเองก่อนดูตัวเองก่อนว่าเออเราเป็นไรไหมแขนเราหลุดไหมขาเราหลุดไหมหัวเราหลุดออกจากบ่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเออทีนี้พอร่างกายเราไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดู detail กันครับรถเป็นสิ่งนอกกายนะครับฉะนั้นไม่ตายเราหาใหม่นะครับฉะนั้นเรื่องของสภาวะจิตใจคนนะครับหรือว่าร่างกายของคนนะครับเป็นสิ่งสำคัญเสมอนะครับฉะนั้นอย่าละเลยในเรื่องของ riding gear นะครับแล้วก็รบกวนนะครับอย่าประมาทนะครับในบนถนนสาธารณะนะครับที่ทุกๆคนเขาใช้นะครับถ้าอยากซิ่งอยากวิ่งอยากแรงแนะนำนะครับไปที่สนามแข่งขันครับที่นั่นมีความแรงให้คุณแน่นอนคุณอยากจะใช้ performance มันเท่าไหร่คุณใช้มันในนั้นดีกว่าครับมีประโยชน์กว่าเยอะครับสำหรับวันนี้ครับทอม ที บี ที นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับก็อย่างไรฝากติดตามนะครับในร้าน TBT Moto สงประภาดอนเมืองด้วยนะครับหรือว่าใน Facebook นะครับเขียนว่า TBT Moto เลยขึ้นเลยนะครับนะครับผมร้านผมก็ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสกูตเตอร์นะครับหรือจะเป็นรถเกียร์แบบนี้นะครับยิ่ง ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ นะ มาเลยช่างผมเก่งเลยตอนนี้เพราะว่าทำระดับลงแข่งขันแล้วฉะนั้น สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ Honda นะเข้ามาเลยครับนะครับผมโอเคครับแต่ถ้าสมมุติว่าท่านใดที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลนะครับอยากหาอะไรแต่งของของสำหรับ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ทักแชทเข้ามานะครับหรือโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับในเบอร์ที่จะขึ้นตรงนี้นะครับอ่าโอเค ฉะนั้น อยากรู้อะไรนะครับอันไหนบอกได้เราบอกอันไหนเป็นความลับเข้ามานี่และเดี๋ยวจะบอกให้นะครับผมสำหรับ รถนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงครับใน อี พี ต่อไปว่า จะสวยกว่านี้ไหมมันสวยกว่านี้อยู่แล้วแหละเพราะว่าผมตั้งใจไปแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ